เล่นด่านยึดพื้นที่อยู่เนี่ย ถ้าแม่งเปิดซองคือแบบ โคตรนัว
ใช่ถ้าเป็นแบบมาโคร
ใช่ โอ้โห เฮ้ย สวย
Chain headshot. Chain killer. Double
สวย สวย
Chain kill. Headshot.
มาดิ โอ้โห ก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะฮะ อยู่ผมนักปลูกมะเขือเทศพีบีเหมือนเดิมครับผม วันนี้เนี่ยอ่าผมจะมาเล่นตัวละครไอดอลนะคุณผู้ชมกับวิกที่ที่มันเกรียนๆอะที่ผมเปิดเปิดกล่องแล้วได้วิกอะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะวิกนี่ ผมว่าผมจะมาเล่นหลังจากคลิปนั้นใช่ไหมแต่ว่าต้องขออภัยด้วยผมผมเสียดายตัวละครอันนี้นะฮะเนี่ย <laughs> มันยังเหลือตั้งหกวันแล้วก็ผมมีหน้ากากไอ้นี้ด้วย เอ้าไปไหนแล้ววะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมมีหน้ากากนี่ด้วยอะ หน้ากากนี้มันมันมันโหดนะสำหรับผมอะผมเสียดายฮะแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวก็จะหมดละผมก็เลยซื้อไอ้ตัวละครนี่มาสามสิบวันนะฮะตัวละครวิก แล้วก็อ่าวิกไอดอล นี่เพราะว่านี่มันเป็นสามสิบเก้าวันที่ผมเปิดได้นะได้กล่องทองมาคุณผู้ชมนะใครไม่ได้ไปดูเนี่ยไปดูเลยนะ นี่มันแบบ มันมีเพิ่ม เอช พี ด้วยแล้วก็มีความเร็วเคลื่อนที่ด้วยแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็ทะลุเกราะที่สำคัญคือบวกสี่ครับโอ้คือแบบหนึ่งสามสองวิ่งไวเพิ่มโจมตีคืออยู่ในวิกนี้หมดเลยคือเกรียนมากวิกเนี้ยสำหรับผมอะ แต่ก่อนอื่นนะผมผมไม่รู้ผมจะเล่นปืนอะไรนะคุณผู้ชม ถ้าหากพูดถึงวิกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากับ ที เจ็ด ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราก็เล่นๆไปแล้วกันเออปืนอะไรก็ตามสถานการณ์นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าผมจะเล่นปืนอะไรนะโอเคไปดูกันในเกมเลย มา ฟอร์มปืนไทเกอร์นะคุณผู้ชม ลูกสองด้วยว่ะ เฮ้ย ค้างอะไรวะ อย่างงงเลยฮะ คอมเริ่มไปแล้วผมอะ ด่านนี้มันด่านนี้มัน โอ้โหเหลือสอง บ้าป่ะพี่ชาย สวยเว้ย สวย สวย โอ้โห เดี๋ยวปืนไทเกอร์เราป่วนไปหน่อย โหนะปืนเนี้ยแต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็น สวยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหระเบิด โอ้ยบาเลต ไประเบิด
Headshot. Double kill.
เฮ้ยโอ้โห นัวจัด มัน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  อย่าให้มันได้เพื่อนอย่าให้มันได้ โอ้โหแดงคุ้ม อ๋อเพื่อนเรานี่หว่า โอ้โหยิงไม่โดนเลย ลุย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 เฮ้ยเราได้เก้าสิบแล้วนี่หว่า เอาเว้ย โอ้โหระเบิดอย่างเยอะ อ่าระเบิดเข้าไป เฮ้ย
Double kill. Headshot.
สวย คุมได้แล้ว วู้
Chain killer.
วู้
Blue team win.
โอ้ยเข้ามาทีหลังพี่เกมว่ะเราอะ ด่านนี้ถ้าใครเคยดูผมเล่นเนี่ยจะรู้ว่า เป็นด่านที่มันมากนะฮะ เอ้ย เอ้ย โอ้ สวย เราคุมอยู่เราคุมอยู่
Headshot.
โอ้โห เจอซอง น่าจะ น่าจะมาโคนะ ยกขนาดนั้นอะ ปาระเบิดไป เฮ้ย โคตรเวอร์ช็อตเมื่อกี้
Double kill. Triple kill.
ยึดคืนฮะ ยึดคืน เฮ้ย
Helmet protection.
สัตว์กูสะดุ้งเลย มานี่มานี่
Chain killer. Headshot.
ที่ไหนวะ โอ้ยเพื่อน มันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้ว ไม่ฝั่งเราได้แปดเองวะ นะ โอ้โห สัตว์เอ้ย ไปเพื่อน ไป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  โอ้โห สวย เฮ้ย ทำไม อ๋อ เราแดงนี่หว่า ใช่น้ำเงิน สัตว์จำฝั่งผิด
Double kill.
สัตว์เอ้ย ไม่โดน สวย
Triple kill.
สวยสวย เฮ้ย ซอง
Chain killer. Headshot.
มาดิ
Chain headshot.
สวย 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 คุมไว้ คุมไว้พวก
Chain headshot.
โอ้โห โดนซองระยะนี้คือแบบ มันตายได้ไงวะเนี่ย ถ้าเป็นชีวิตจริงคือแบบ เฮ้ย ไม่นะ โอ้โหย ถ้าโดนปิวแน่เมื่อกี้ โอ้โห ดูแค่นั้นยังยิงหัวผมอยู่ ปาไปเพื่อน ปาระเบิดไป
Double kill.
สวยเพื่อนสวยสวยสวย
Triple kill.
เอาก่อนเอาเอานี่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าผมอย่าเพิ่งฆ่าผม โอเคอย่างน้อยก็ยึดได้เว้ย ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมวันนี้ได้ยินเสียงไหม
มากันแล้ว
ได้ยินครับได้ยินกำลังโอ้ยโดนนำปะวะ เล่นด่านยึดพื้นที่อยู่เนี่ย ถ้าแม่งเปิดซองคือแบบ โคตรนัว
ตามไปสี
Chain headshot. Triple kill.
โอ้โหเยอะเยอะ อ๋อ ห้องเต็มแล้วมั้ง โอ้โหฝั่งนู้น
ไม่เต็ม
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย คือแบบซองคือแบบเกินเบอร์ฝั่งนู้นอะ
เดี๋ยวต้องเจอแจ็คแฮมเมอร์ มาได้การแจ็คแฮมเมอร์ก็สู้ไม่ได้ครับเป็นแบบมาโคร
ใช่ โอ้โห เกือบตาย เฮ้ยสวย
Chain headshot. Chain killer.
โอ้โห ดีมเข้ามาเออมาช่วยหน่อยดีมดีมเข้ามา
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแดงหน่อยครับเข้ามาแดงหน่อย ฝั่งนู้นแบบ โหดมาก
สีน้ำเงินจะยึดพื้นที่แล้ว
ยึดอยู่ โอ้โห
โอ้ยตกน้ำตาย
อุ้ยโอ้โห ง้างระเบิดยังไม่ทันปล่อยเลยตายแล้ว
สีแดงจะยึดแล้ว ใช่
สวย สวยดิม
Double kill.
เป็นไงล่ะเจอแจ็คแฮมเมอร์เข้าไป อะไรวะ เจอคุณห้าแล้ว
Triple kill.
สวยครับสวยสวยเรายึดอยู่ใช่ไหม
ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้ โอ้ยสีฟ้าไปแล้ว
ตายตาย โอ้ระเบิดระเบิด โอ้ สีสีน้ำเงินยึดอยู่สีน้ำเงินยึดอยู่ เอ้ยได้ได้ได้สวยสวยสวย
แต่เอ้ยนำแล้วนำแล้ว
สวยสวย
Double kill.
โอ้ยโคตรอยากตึงอ่ะ
จริง
Triple kill.
โอ้โห ยังโคตรนัว ก็แบบที่เราเล่นแล้วนัวแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยมันยึดแล้วมันยึดแล้ว
ปาระเบิดโอ๊ยปาระเบิดปิด
ไม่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 
โอเค
Red team win.
แย่
เออ โคตรนัว
ตัวละครหมดแล้วตอนนี้
ผมเปิดวิกเกียร์แล้วนะครับ
ว่าจะเปิดตัววิกลืมไปว่ามี อันนี้อีกอ๋ออ๋ออ๋อเออเออเออดีดี จะเปิดตัววิกสักหนึ่งวันเพราะว่ามีมีผมแบบวิกผมวันสองวันได้แกะกล่องเทา
<laughs> ดูวิกผมก่อน
อุตส่าห์เปิดแบบ <chuckles> อุตส่าห์เปิดทีเดียวรัวๆสภาพ โอ้โหวิกนี่โคตรเกรียน
จะจัดบอกเลย
คือสแบบไออันนี้มันอะ
มีทุกอย่าง
สถานะของแบบเออมีทุกอย่างที่แบบ
ใช่
เกรียนอะ คือเฮดพีแล้วก็วิ่งเร็วนี่คือแบบ